สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ซีคอนสแควร์นะครับ ศรีนครินทร์นะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเดินงานนี่ด้านหน้าของเรานี่เลยเมื่อสักครู่เดินมาแล้วก็มีน้องมีน้องมากับคุณพ่อเนาะแล้วอยู่ดีๆน้องเด็กเด็กผู้หญิงเขามีลูกสองคนมีลูกชายกับลูกสาว ลูกสาววิ่งตามวิ่งตามซันเดอร์วิ่ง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  แล้วก็พอก็พูดว่าพ่อจะไปไหนพ่อจะไหนเนี่ยสรุปน้องหลงคิดว่าเราเป็นพ่อวิ่งตามเราใหญ่เลย <laughs> จนพ่อเขาต้องเรียกว่าพ่ออยู่นี่ <laughs> พี่ชายเขาแบบมานี่มานี่พ่ออยู่นี่อย่างเงี้ย
ประกายคาเฟ่นะผมก็มาปีนี้ก็
อ๋อ เนี่ยมาดู
อีกร้านนึงเนี่ย
บริเวณด้านนี้นะฮะ
ในกรุงเทพเรานี่เองนะครับในมีนบุรีเองนะครับใครที่
หุยอันนี้อะไรอ่ะ หูสวยจัง
ไม่เคยไปประกายคาเฟ่นะครับผมบอกว่า
โอ้
ที่ร้านเขาสวยมากๆเลยนะครับผมแต่วันนี้นะฮะเขาก็มาออกบูธกับเราด้วยก็แวะมาอุดหนุนกับเขาตรงนี้ก่อนได้นะครับผมวันนี้เขามีเป็นเมนูนะ signature นะครับผมเป็นโรตีนะครับผมมี
ไปทุกคนเดี๋ยวเราพาไปเดินดูว่า เป็นบรรยากาศอะไรบ้างนะฮะ อ๋อ
หลากหลายหน้าเลยนะครับ
นี่งานนะครับเป็นชื่องาน
งานของเรา
รอยยิ้ม ริมน้ำนะครับวันที่แปดถึงสิบเจ็ดธันวาคมนี้นะฮะ
งานรวบรวม
อาจจะพาแบบเดินดูบรรยากาศนะเรื่อยๆเนาะ
คาเฟ่ริมน้ำก็แวะไปทานที่ร้านได้เลย
อืม เดี๋ยวลองพาเดินดูก่อนนะ อ๋อนี่มันจะเป็นแบบว่าคาเฟ่ริมน้ำ
เลยนะผมว่าสวยและดีนะฮะ สามารถซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยว
อ๋อนี่มีแบบต้นไม
อีกสักค้รู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมีดนตรีนะครับผมดนตรีก็ช่วง สิบห้านาฬิกานะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง
อืม อ๋ออันนี้คือเป็นการปั้น
ขอพักเสียงประชาสัมพันธ์สักครู่แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในช่วง
เป็นการปั้นเนาะเป็นงานปั้นต่างๆเนาะ handmade เนาะ
นี้นะครับสวัสดีครับ
วิน่ารักจังเลยเนี่ยเลย อ๋อสามร้อยเก้าสิบบาทสามร้อยเก้าสิบบาทนี่เขาขายด้วยนะทุกคน นี่มาแบบเวิร์กช็อปได้เซรามิกเวิร์กช็อปนะครับ อ๋อเรียนหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งชิ้นงาน นี่มาเรียนปั้นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศแบบภายในงานเนาะรอยยิ้ม ริมน้ำถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ เนี่ยมีแบบกระเป๋าหนัง ขายด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก ของใช้ gift ชง gift shop อะไรแบบเล็กน้อยเนาะ ทั่วไป ร้านขนม เนี่ยอันนี้ก็เป็นร้านขนมเลย ขนมหวานเนอะเป็นเค้กนะหกสิบห้าบาท อ๋อด้านนี้เป็นแบบว่า กระเป๋า กระเป๋าแบบลายๆอย่างนี้นะ อ๋อไปลองเดินดู ตรงนี้เป็นร้านน้ำนะฮะ เป็น นั่งแบบร้านน้ำมีระบายสีด้วยอ่ะ นี่ มีวาดรูป ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับไม่จับเวลาเอ่อไม่จำกัดเวลา paint มีคนน้อยแนะนำแล้วก็ฟรีอุปกรณ์นะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้ามีสี่ร้อยเก้าสิบเก้ากับห้าร้อยเก้าสิบเก้านะฮะ นู่น อยู่ด้านใน ก็คือมาแบบนั่ง paint เหมือนแบบว่าอยู่ชายหาดอะไรเงี้ยนะ ด้านในก็มีอันนี้ก็เป็นเวิร์กช็อปเหมือนกันก็ paint paint รูป paint รูปอ่าทำสร้อยคออันนี้สองร้อยห้าสิบ น่ารักดี อันนี้ทำสร้อยคอ paint จี้สร้อยคออะไรต่างๆ คืออันนี้แผ่นเสียงแผ่นเสียงโบราณ เต็มเลยทุกคนแผ่นเสียง อืมแผ่นละเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วแต่ว่าแบบอยากได้แบบไหนเดี๋ยวลองลองขึ้นไปเดินดูด้านบนสิ อ๋อสามารถที่จะซื้อน้ำมาแล้วก็มานั่งกินได้ก็จะเป็น feel คาเฟ่ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ไง อ๋ออ่ะด้านนี้อะไรอ่ะ อ๋อด้านนี้ก็เป็นแบบเซรามิกเหมือนกัน เซรามิกเป็นของใช้อะไรเงี้ย นู่นนู่นนู่นร้านน้ำ เดี๋ยวลองมาเดินดูหลังร้านดูอ๋อเป็นร้านขนมร้านน้ำ ก็เป็นแบบว่าน้ำป่งน้ำปั่นอันนี้คือที่เราเดินผ่านมานะครับรอยยิ้ม ริมน้ำนะครับอ๋อนี่ซื้อแบบ เฮ้ยสบายอยู่นะ คือซื้อมาแล้วก็มานั่งแบบว่าดูบรรยากาศนั่งชิลๆชมบรรยากาศทั่วไป อ่ะเดี๋ยวลองไปเดินดูด้านล่างกัน นี่ นิดหน่อยนิดหน่อยเนาะ แปด แปดจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะฮะ อุ้ยเนี่ยมีขนมมีเค้กด้วยอ่ะ อ๋อเป็นน้ำเป็นช็อกโกแลตมีเค้กเค้กชิ้นละร้อยสามสิบห้าบาท นี่ ด้านนี้ก็มี ส่วนมากเขาก็จะเหมือนแบบเป็น feel ร้าน เอ่อร้านคาเฟ่มาเปิดบูธมาออกบูธอะไรเงี้ยเนาะ น่ารักน่ารักเฮ้ยพาไปดูฝั่งนี้เฮ้ยด้านนี้มีด้านนี้มีอันนี้ด้วย นี่พิซซ่านะฮะชิ้นละห้าสิบบาท ด้านนี้เป็นต้นไม้ ต้นไม้น่ารักน่ารัก อืม นี่ มีน้องน้องไก่ด้วย น้องลูกไก่ทอง ไอศครีมรสต่างๆสามแท่งหนึ่งร้อยแท่งละสามสิบเก้าบาทสามแท่งหนึ่งร้อยบาทครับ อุ้ย ไอศครีมเค้กเค้กไอศครีม ร้อยยี่สิบบาท นี่น่ารักมาก ขนม เนี่ย เห็นไหม ก็จะมีแบบร้านแบบว่าเดินสบายนะ เพราะว่า
ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะนั่ง
เอ่อทุกคนแบบ มันจะโล่งๆ คนไม่เบียดเสียดนะ เดินเล่นชิวๆได้เลยเนาะ
ได้เลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกเซรามิกต่างๆ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
เห็นไหม เฮ้ย นู่นร้านของแมว
กติกาไม่ยากครับผมซื้อสินค้าไปในงานนะครับผมอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำกัดราคาเลยนะครับผมก็สามารถขึ้นรถไฟตรงนี้ได้เลยนะครับ
อืม ร้านของแมว <laughs> น่ารักจัง อ๋อ เขาบอกว่า
ชิม
ถ้าใครจะซื้อซื้อสินค้าเสร็จปุ๊บไปขึ้นรถไฟ เออเนี่ย รถไฟปูนปูนตรงนี้ได้นี่เขามีแบบขับรถไฟปูนปูนอยู่ด้านข้างนี่อันนี้มีแบบ ร้านคาเฟ่ตรงนี้น่ารักจัง ว้าว นี่ อ๋อ เป็นแบบคาเฟ่ ก็คือซื้อน้ำซื้อชาเขียว ซื้อขนมอะไรเงี้ย เนี่ย แล้วก็เราก็มากินตรงนี้บริเวณด้านนี้ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม เขาก็จะมีแบบว่า จุดให้เราแบบนั่งนั่งพัก อ่า เดี๋ยวจะมีดนตรีสดเล่นแล้วตรงนี้นะทุกคน
แล้วนะ
นี่ <laughs> เออ ก็เพลินเดือ เดี๋ยวเราไปหาแบบอะไรกินแบบเล็กๆน้อยๆแล้วก็ซื้อของไป อ่านั่งเล่นด้านบนแล้วก็รอ นี่นี่มานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้เนี่ย เออ นั่งชิลแล้วก็ เสพ เสียงเพลง เดี๋ยวเขาแบบลองเสียงเพลงนี้เห็นไหม รอยยิ้ม ริมน้ำนะครับแปดถึงสิบเจ็ดธันวาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เฮ้ย รถไฟไปแล้ว <laughs> รถไฟวิ่งไปแล้ว อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ เอ่อถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแวะมานะที่ซีคอนสแควร์นะฮะศรีนครินทร์นะครับ
สามารถมาขึ้นได้เลย
ก็เริ่มตามเวลาการเปิด
Smiley Station
เอ่อ เปิด เปิดห้างอะนะ
เราจะ
ใครชอบก็ลองแวะมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปขอตัวไปหาอะไรกินก่อนนะทุกคน
ง่ายๆเลยนะ
เนี่ย ครับซื้อน้ำอะไรไปนั่งพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งฟังเพลงกัน บรรยากาศดีอยู่ บ๊ายบาย